สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปลูกต้นถุงเงินถุงทอง หรือว่ามิกกี้เมาส์แพนหลังจากเมื่อเดือนก่อนเนี่ยเราทำการขยายพันธุ์ต้นถุงเงินถุงทอง อันนี้คือถุงเงินถุงทองนะครับ เราทำการผ่าหัวผ่าเหง้าที่อยู่ใต้ดินที่เป็นหัวหัว แล้วก็นำไหลไปชำทีนี้มันงอกหมดแล้ว ผ่านมาหนึ่งเดือนงอกหมด อันนี้คือต้นถุงเงินถุงทองต้นแม่ที่เราผ่าไปต้นแม่ยังอยู่แล้วก็สวยเหมือนเดิมนะฮะ สังเกตว่าใบแรกเนี่ยยังเป็นสีเหลืองทอง แล้วก็พอแก่มาก็จะเป็นสีขาว ก็จะเป็นไม้ด่างอีกตัวหนึ่งที่ราคาไม่แรงมาก ถ้าถามว่าซื้ออะไรแล้วไม่ไม่ลดเลย ซื้อมาแล้วมีมูลค่าเพิ่มขึ้นคำตอบคือต้นไม้นี่แหละ คือเราซื้อไปแล้วเพิ่มพูนงดงามแล้วก็เติบโต แล้ว ตอนนั้นซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตอนนั้นก็ถือว่าราคาตลาดทั่วไปผมว่าไม้พวกนี้น่าเล่นมาก เพราะราคาไม่แพงมาก ห้าสิบ ร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย เหมาะมากๆเลย บางทีก็แจกกันเป็นของแถมของฟรีอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมด้วยชื่อที่เป็นมงคลด้วย น่าจะปลูกสะสมไว้จะได้มีถุงเงินถุงทองเต็มบ้านเต็มเมืองไปเลยนะฮะ เราจะได้เชื่อว่าเออพอเราปลูกต้นไม้พวกนี้เนี่ยเราก็จะร่ำรวยมีความสุขประสบความสำเร็จมีเงินมากมาย เดี๋ยววันนี้จะมาปลูกกันนะฮะ ตอนนี้โตเยอะมากๆเลย จากต้นหนึ่งซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนี้คือเยอะมากๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเยอะขนาดไหนกัน ถุงเงินถุงทองที่เราเอาไหลมาเนี่ยมาชำชำกับดินปลูกทั่วไปนี่แหละ คือเอาไหลที่มันทอดเลื้อยมาเนี่ยมากบดินไว้ ก็ตอนนี้ก็เกิดแล้วนะฮะ ต้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้นเลย อันนี้คือไหลที่เราชำไหล ได้ห้าต้น ส่วนในกล่อง ในกล่องนะฮะ ส่วนในกล่องนี่ก็ เราทำการผ่าหัวแล้วก็มาวางบน ขุยมะพร้าวก็เกิดเหมือนกันนะครับ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้น อ่านี่ได้หกต้น อันนี้คือหกต้นนะฮะ ก็คือเป็นการผ่าหัว ถุงเงินถุงทอง แล้วก็เอาหัวมันมาชำบน อ่า ขุยมะพร้าว ทำคล้ายๆกับการขยายพันธุ์บอนสี แต่ว่าที่ผมชอบมากก็คือไหลมันนี่แหละ รู้สึกว่าไหลมันจะโต โตไวกว่า โตไวกว่า คืออายุอันนี้ทำพร้อมกัน แต่ว่าไหลจะได้ สามสี่ ใบละ ดินปลูกที่เราจะใช้ในการปลูกต้นถุงเงินถุงทองในวันนี้จะประกอบด้วย หนึ่ง ก็คือดินดำดินถุงทั่วไปนะฮะ ที่เขาขายถุงละ ยี่สิบ ยี่สิบห้า แบบนี้ หรือว่าถุงละ สามสิบห้า มันจะประกอบด้วยแกบเผาแกบดำแล้วแล้วก็ดินร่วนซุย สอง ก็คือใบก้ามปูหมักครับ อันนี้จะช่วยเพิ่มไนโตรเจนสำหรับพืชใบของเรา สาม ก็คือขุยมะพร้าวแช่น้ำประมาณ สองถึงสาม วัน เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับความชุ่มชื้นกับดินปลูกเรา แล้วก็ปุ๋ยละลายช้า เหลืองๆนี่คือปุ๋ยออสโมโคส เราจะผสมดินปลูกทั้งหมดให้เข้ากันครับ ให้เข้ากันเลย อันนี้คือดินปลูกทั่วไปเลยนะครับสำหรับไม้ใบต่างๆที่เราปลูกกัน แต่ถ้าเป็นบอนสีเราจะใช้ใบก้ามปูหมักอย่างเดียวก็ได้ สูตรดินปลูก แบบนี้ ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ฟิกไม่จำเพาะเจาะจงนะฮะเราดัดแปลงอะไรได้หมดเลยไม่มีอะไร ตายตัวไม่มีอะไรตายตัวในการทำเกษตรนะครับเกษตรก็เหมือนงานศิลปะ นะมีเป็นศาสตร์แล้วก็เป็นศิลป์เป็นศิลป์อย่างหนึ่งไม่มีถูกมีผิดนะครับอยากให้มองอย่างนั้นคือคนที่มองเกษตรก็ มองแบบว่าทำไมต้องมีขุยมะพร้าวอ่ะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับเขาก็จะซับน้ำทำไมต้องมีใบก้ามปูเพราะว่ามันเป็นพืชใบพืชใบก็จะต้องการธาตุไนโตรเจนสูงก็คือใบก้ามปู แล้วมันหาง่ายราคาถูกด้วย อ่ะหลังจากที่เราคลุกส่วนผสมทั้งหมดแล้วแบบนี้ครับ แล้วก็นำกระถางสี่นิ้วเราจะใส่กระถางสี่นิ้วก่อนเล็กๆนะฮะ แล้วก็อันนี้คือต้นไม้เราเราก็ใช้มือดึงมาปกตินะครับ อ่านี่คือต้น ถุงเงินถุงทอง แล้วก็วางลงบนกระถางเรา ผมจะใช้กระถางสี่นิ้วก่อนความจริงใส่กระถางใหญ่เลยก็ได้นะฮะ แต่ว่าเราใส่กระถางเล็กๆก่อน พอรากล้นกระถางออกมาแบบนี้เราถึงจะเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ อันนี้กระถางที่หนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ดินปลูกเราลงไป แล้วก็ใช้ อ่านี่คือ ใช้ดินเดิมเข้ามาด้วยก็ได้นะครับดินเดิมของเขาเนี่ย ตัวนี้สวยมากเลยนะ ความจริงปลูกใส่ดินอะไรก็ได้นะตัว ถุงเงินถุงทองเนี่ยเพราะว่ามันเกิดง่าย มันเกิดง่ายมากๆแล้วก็ตายยากมากๆนะฮะผมเห็นบางคน ปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยไม่ได้พิถีพิถันดินอะไรเลยดินแข็งๆอ่ะมันก็เกิด ถือว่าเป็นต้นไม้ที่อึดทนมากๆเลยถุงเงินถุงทองเนี่ย เนี่ยเราก็ปลูกอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆต้นที่สามครับ เห็นไหมพอเราซื้อมาต้นหนึ่งอ่ะแล้วเราขยายอ่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีนี้เราอยากจะขายก็ขายไม่อยากขายก็ปลูกให้เต็มสวนไปเลย หรือจะแจกฟรีสำหรับคนที่มาเที่ยวสวนมาอุดหนุนซื้อบอนสีที่สวน VchaiBlog อาจจะได้ ถุงเงินถุงทองฟรีก็ได้อย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะยังไง อ่ะต้นที่ สี่ครับ แล้วก็สุดท้ายต้นที่ห้า ได้ห้าต้นครับอันนี้คือชำไหลเอาไหลมันมาชำ เกิดง่ายถุงเงินถุงทองไม่ต้องกลัวนะ ท่านที่เลี้ยงต้นไม้ไม่เก่งเนี่ยแนะนำเลี้ยงถุงเงินถุงทองเลย อันนี้จะเป็น ในกล่องที่เราชำฮะเราก็ดึงออกมา รากจะเยอะมาก อันนี้คือในกล่องที่เราชำนะฮะ รากก็จะเกี่ยวพันกันอยู่เราพยายามดึงออกอันนี้เป็นชิ้นๆเห็นไหมฮะ เป็นชิ้นๆ อ่ะติดรากแล้ว แล้วก็ใส่ดินลงไปครับแล้วก็นำ ชิ้นถุงเงินถุงทองแล้วเนี่ยวางลงไปแบบนี้ ทำเกษตรช่วงเวลาเย็นๆครับ เสร็จแล้วเราก็วางไว้ใต้สแลนปกตินะฮะ อันนี้ต้นที่สองเนี่ยก็ทำอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ค่อยๆวาง แล้วก็ดินกบ ทีนี้ก็รดน้ำเลี้ยงเหมือนต้นไม้ปกติเลยนะครับ แล้วก็รดน้ำได้เลย ก็เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ นี่เราได้ถุงเงินถุงทองเยอะมากเลย ครับ เราก็อยู่บ้านแล้วก็ทำสวนเหมือนเดิมครับ อยู่กับบีบี หมาอ้วนลงพุงแล้วก็หูยาว วันนี้แดดออกแล้วดีใจมาก ท้องฟ้าสดใสหลังจากพายุฝนกระหน่ำนะฮะ โอ้ยหาวแล้ว หาวแล้ว กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนนะฮะ เป็นทาสหมาจริงๆเลย อ่ะไป เดี๋ยวพ่อปล่อยให้หนูไปวิ่งเล่นแล้ว อ่ะไป ปึ๊บ อ่ะไปเลย โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผม สวัสดีครับ